โยสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่กับผม AgainDark นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map Arise Crossover กันอีกแล้วนะครับทุกคนเห็นด้านหลังผมไหมนี่คือตัวละครที่หลายคนอยากได้มากที่สุดในณอัปเดตนี้แล้วก็คือของพ่อซองจินอู N บวกนั่นเองผมก็ได้มาแล้วนั่นเองนะครับผมได้มาแล้วผมไปฟาร์มมาจนกว่าจะได้ก็จะมีคลิปช่วงเวลาฟาร์มสุดเมามันให้ดูแล้วกันนะว่าเป็นยังไงนะตอนตีได้ยังไงนะผมจะให้ดูตั้งแต่ช่วงต้นเลยว่าผมฟาร์มระยะเวลากี่วันอันนี้พูดจริงว่ากี่วันผมใช้ rune ไปเยอะมากกุญแจ dungeon ไปเยอะมากนี่ใช้จนหมดตัวเลย <laughs> นี่ใช้หมดตัวเลยไหมเนี่ยนั่งทำเงินเลยใช้จนหมดตัวเลยก็ <laughs> ไปดูกันว่าผมไปมายังไงเนาะดวงอาจจะเข้าข้างผมอาจจะเยอะหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันก็หลายคนเห็นตี 2-3 ทีได้เลยแต่ผมแม่งตีจนสุดกราฟก็เพิ่งจะได้เขาโอเคไปรับชมคลิปได้เลยนะว่าผมไปตอนผมฟาร์มนี่เป็นยังไงเหนื่อยขนาดไหนโอเคไปดูได้เลยนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไม <laughs> ผมมาพากย์ที่หลังแทนไม่ต้องแปลกใจทำไมพี่มาพากย์นะก็ จริงๆแล้วมันเกิดมาจากพี่ฟาร์มมาอันเนี้ยมาสักระยะหนึ่งแล้วมันมีเด็กมาชวนพี่แต่พี่ไม่ได้อัดไว้มาชวนตั้งนานแล้วก็ในวันนี้แหละในภายในวันนี้แหละที่ผมขึ้นที่พี่ขึ้นนะว่าวันที่1อะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้จริงๆ3วันจริงๆนะประมาณ 3-4 วันนี่แหละผมไม่แน่ใจนะว่าฟาร์มไปกี่วันก็จะขึ้นประมาณนี้แหละแต่มันจะมีมาพูดตอนท้ายๆเพราะว่าพอดีผมพี่อยู่ใน Discord กันแล้วก็นั่งเล่นเกมอื่นอยู่ <laughs> นั่งเล่นเกมอื่นก็นั่งฟาร์มนี้ไปด้วยก็อันนี้จะเป็นช่วงอัปเดต แรกๆมั้งเหมือนประมาณพ่อซอนยูโรเพิ่งเข้าก็เลยอัปเดตกันมานั่งฟาร์มกันกุญแจก็จะมีอยู่ประมาณ30ดอกแต่ก็จะตัดให้มันน้อยลงเพราะว่าอาจจะมันน่าเบื่อมันตีไปมันไม่ได้เลยอ่ะก็จะมีประมาณนี้แหละก็ อาจจะใส่เพลงแทนเข้าไปแล้วกันเนาะก็รับชมคลิปให้สนุกแล้วกัน
รุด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  อย่าไปคุยโทรศัพท์
อ๋อ
กูเข้าใจทุกอย่างแล้วไอ้เหี้ย
เนี่ยดันมันงงไหม
โคตรยากตอนแรกก็งงอยู่แหละเพราะแต่กูต้องใช้ Google แปลภาษาแปลเลยอะ
<laughs> แป๊บหนึ่ง เด็กใน
อ่า
นี่กูแม่งอยากให้กูลงตีพ่อซองจินอู
อืม
แป๊บหนึ่ง ไอ้ก็เดี๋ยวกูเล่นไปด้วยแล้วก็เล่นกับมึงด้วย
ฮะ Discord off
สกุลเงินใหม่
เก็บเงินเราไปซื้อในโตแล้วก็แบนเนอร์โปรไฟล์เออดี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 
เออเออเจ๋งเจ๋ง
โปรไฟล์กูจะได้ไม่โล่งสักที
เขาเรียกว่าสายฟรียิ้มแฉ่งวะเนี่ย
น่าจะเก็บกันยากอยู่แหละพวกอีเวนต์พวกอะไรเงี้ยของเกมมันอะมันของเจคอร์ดมันอะ
<laughs> ก็ต้องทำอีเวนต์ทำตามอีเวนต์อย่างเดียว
อืม เอา เมื่อที่แปดเดคอร์ด กันนั้นอื่นๆไปกันไหนแล้ว อ๋อเล่นเกมโฆษณาเป็นต้นใช่รับชมโฆษณาโฆษณาเป็นต้น
อ๋อก็พวกอีเวนต์ใช่ไหมเป็น quest
น่าจะไอ้พวกนี้แหละไอ
กิจกรร้ม
ภารกิจเนี่ยเออ
นี่ไง เออกูว่าใช่เนี่ยต้องดูอะลองดู
อย่างเงี้ยแหละอันนี้เป็นอันนี้ไงโปรไอ้รูปโปรไฟล์เช็คก่อนโปรไฟล์
ใจดี
อืม น่าจะยังไม่มาแหละเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนาะ
ขออัปเดต
อืม Discord โลไฟก็จะฟอกได้
อ๋อกูอยู่อันที่คอร์ดโลฟอยู่ในกลุ่ม
คืออะไรวะเนี่ย อ๋อ
พอเข้าสู่ช่วงวันฟาร์มวันที่2หลังจากอัปเดตนะก็จะมันอัปเดตมาแล้วผมก็ฟาร์มจนแบบว่าเหนื่อยอ่ะฟาร์มจนแบบว่าไม่รู้จะพูดอะไรในคลิปแล้วว่าผมฟาร์มไปเรื่อยๆจนแบบ เบื่อในคลิปแบบจริงๆถ้าผมไม่ตัดเสียงออกแล้วแบบว่าใส่เป็นกอภาพแล้วผมเอาเพลงมาใส่นะแบบทุกคนจะเห็นผมแบบทำแบบทุกอย่างเลยนั่งคุยกับเพื่อนเล่นเกมหนูเกมอื่นเกมนู้นเกมนี้แบบ มันน่าเบื่อเลยอะผมเบื่อไปเลยอะใช้คำนี้แล้วกันว่าเบื่อไปเลยแบบว่าฟาร์มจนแบบเบื่อไปเลยอะก็แบบว่า มาพากเอาแล้วกันนะว่ามันอาการมันเป็นยังไงตอนแม่งฟาร์มแบบ แม่งโคตรน่าเบื่อไอ้เหี้ยแบบมึงว่าจะทำอะไรที่มันยากขนาดนี้วะอะไรอย่างเงี้ยแบบน่าเบื่อมากก็นั่งตีไปแบบจะหลับก็จะหลับอะไรเงี้ยก็ ดูฟังเพลงต่อไปแล้วกันนะครับ ฟาร์มมาสัก หลายวันละผมฟาร์มมาสัก 2-3 วันได้ละก็มีแวะไปเล่นอะไรอย่างอื่นบ้างเนี่ย ก็ฟาร์มมาถึงได้แค่ N พ่อซงจินอูแค่นั้นเองตอนนี้ก็ตามหา N บวกเนาะ <coughs> ไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหนตอนนี้ก็ตีมาจนเขาอัปเดตตัวแบบว่าการันตีพวก rank ต่างๆนะเนี่ย นี่ผมก็ตีมาอันนี้ก็คือการันตีผมจะได้ rank N อันนี้ก็คือจะเป็น double rank ก็คือแบบว่าเราจะได้ ข้าม rank ไปเลยตอนนี้ผมตีมา หลายรอบอ่ะผมตีมาเยอะอะ <coughs> ไม่รู้ว่ารอบนี้จะ ตอบหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้แล้วรอบละถ้าดูคลิปช่วงแรก จะเปิดแบบว่าเหมือนฟาร์มแป๊บเดียวนะแต่ฟาร์มมานานแล้ว เนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้เนาะเป็น rank up ก็น่าจะได้แค่ N ละกันผมเดานะ อู้ N บวก เยี่ยมได้มาแล้วทุกคน3 วัน โอ้ my god 3 วันทุกคน 3 วัน เยี่ยได้มาแล้วโอ้ my god โอ้ my god 3 วันทุกคน เยี่ยมได้มาแล้วโอ้ my god เนี่ย3 วันอะอัพเวลก่อนเลย จะแรงไหมวะเนี่ย ขออนุญาตอัพเวลเลย โอ้ ได้มาแล้วแล้วโค1 SP เลยเหรอ โอ้เท่ากับ <coughs> น่าจะน้อยกว่าเบจิต้าโตโค้ดนะอันนี้ผมใส่โค้ดมา โอ้ได้มาแล้ว <coughs> ได้มาแล้วครับ เดี๋ยวก็ว่าจะนั่งทำพวก พ่อซงจินอูเป็น rank N นะ นี่มันได้จากตรงนี้ด้วยเอาผมได้จาก ตรงนี้มา นี่ไง ไอ้ที่ผมบอกไป เนี่ย อันนี้ผมได้อันนี้ โอ้โห rank up พิตตี้ เยอะตี20ทีอ่ะ ผมตีไปตั้ง20ตัว คิดดูแล้วกันนะกว่าจะสกัดตัวของ พ่อซงจินอูออกมา20ตัว ทุกคน N บวก อ๋อตอนแรกผมนึกว่าจะทำหลาย part ตอนแรกนะ ตอนแรกนึกว่าจะทำหลาย part คิดไปคิดมาทำเป็นแบบว่าวันวันเดียวดีกว่า เออ วันเดียววันเดียว เนี่ยทำได้ละ โอเค ในที่สุดก็ได้มาละ <coughs> พ่อซงจินอู N บวกนะเฮโอ้โหได้มาละ เออ สบายแล้ว น่าจะสบายอยู่ก็เดี๋ยวรอนั่งทำ <coughs> ตัวของพ่อ N ให้เป็นพ่อ N แล้วกันเออให้เป็น N N ทั้งหมดเลยก็ผมมี G เยอะมาก แต่ตั๋วก็มี น้อยมากเลยเอาไปนั่งเสีย buff บวก buff อะไรต่างๆ <laughs> เออ quest ผมก็ไม่ค่อยได้เริ่มเลยก็มานั่งตีอันนี้ซะส่วนใหญ่ <laughs> เนี่ย quest มดผมยังดองมาเลยก็ขี้เกียจตีแล้ว ก็มีประมาณนี้นะเอ้ยรับอันนี้ก่อน รับพวกนี้ <coughs> รับพวกนี้ เอา level up เลย up อะไรเดี๋ยว up อันนี้แล้วกันจะได้วิ่งไวๆ โอ้มีวันนี้ โอ้โหผมนึกว่าจะไม่ได้แล้วนึกว่าจะเป็นแค่ N N ธรรมดาตอนแรกอะ ได้มาแล้วในสุดผมก็ได้ N บวกมาสักทีนะ โอ้ my god เออให้ดูเลยนี่ N บวกของจริงนะ ไม่ clickbait ไม่ clickbait แน่นอนนี่ N บวกของจริงเลย เกมมีวันนี้เนี่ยสำหรับคลิปในวันนี้ก็ฟาร์มมา 2 วันกว่า 2-3 วันอะประมาณ2วัน3วันได้ ตั้งแต่หลังจากอัปเดตอะหลังจาก อัปเดตพ่อซองมาแหละเออหลังจากอัปเดตพ่อซองมาก็ตามหาเรื่อยๆเสียเป็นร้อยอะเออเสียเป็นร้อยกว่าจะได้ ก็ในสุดก็ได้มาแล้วก็ <coughs> ถ้าใครไม่ได้ผมก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันก็อย่าไป ผมเกมนี้มากเกินไปบางทีก็ มันเล่นก็ไม่ได้มีความสุขขนาดนั้นก็เราก็สลับเวลาไปเล่นเกมอื่นบ้างหรือว่าไปทำอย่างอื่นบ้างเนาะที่นอกจากเล่นเกมนี้ก็อาจจะเบื่อหรือว่าอะไรก็ไม่เป็นไรนะถ้าใครเบื่อก็หรืออยากหาจริงๆหรือว่ามันอยากได้จริงเอาไป act อะไรต่างๆหรือไปอวดอะไรต่างๆก็ หาแล้วกันเนาะแต่ส่วนตัวผมพี่มองว่าก็พยายามแบบว่าไม่ต้องไปนั่งหาบ่อยๆแล้วมันค่อนข้างเปลืองเวลาชีวิตด้วยขนาดพี่ก็ไม่ค่อยได้นั่งเล่นเกมอื่นเลยเนาะมานั่งหาเกมนี้เพียวๆเลยเออนั่งหาเกมนี้มันอยากได้ไงมันคาใจ ก็ต้องมานั่งหาจนกว่าจะออกก็ออกมาแล้วก็เป็นประมาณนี้แหละสำหรับตัวของพ่อซองจินอู N บวกเนาะก็อาจจะแรงในระดับหนึ่งก็มันมีภารกิจตัวของชั้นที่ 70 ผมคิดว่าน่าจะยังไม่ได้ไปเร็วๆนี้เพราะว่า มันต้องใช้ N บวกค่อนข้างเยอะก็ต้องมานั่งตีหา N บวกเพิ่มอีก N บวกผมก็มีแค่ 3 ตัวเองเนี่ยมีซองจินอูพ่อซองแล้วก็ตัวของเบจิต้า N บวกที่เป็นโค้ดก็มีประมาณนี้แหละสำหรับ N บวกเนาะมาตามหา N บวกในสุดก็ได้มาทีก็มีประมาณนี้แหละก็ถ้าใครเล่นอันนี้อยู่ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะถือว่าเรามี N ก็โอเคมี N ก็โอเคเล่นเกมให้สนุกก็พอละก็มีมานี้แหละถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับช่องเกมดากันด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ